สวัสดีครับอ่าจ้ากับปีนันเกิมทำนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ของกินล้ำอยู่ตีคนมากนี่โอ้วันนี้นะครับนำเสนอเมนู ซี่โครงย่างบาร์บีคิวนะครับ ต้องซี่โครงเป็นแผ่นๆจี้เลยครับเพื่อนๆนะครับก็วันนี้จัดมาทั้งหมดสามแผ่นนะครับแต่ลูกกินไปแล้วหนึ่งแผ่นนะลูกกับแม่บ้านกินไปแล้วหนึ่งแผ่นเหลือสองแผ่น เซตปีนานเกิมครับเซตปีนานเกิมบอกได้กำเดียวครับนี่ สุดยอดครับ เนี่ยมาเอามาลองชิมกันเลยครับสำหรับวิธีการทำ วิธีการทำซี่โครงย่างบาร์บีคิวนะครับกลับไปดู อี พี ตอนซี่โครงย่างบาร์บีคิวได้เลยตอนนั้นผมทำแม่บ้านทำไว้ละเอียดมากนะครับทำ มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับละเอียดมากวันนี้จะมา ทานให้เพื่อนๆนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรมากินข้าวร่วมกับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้พี่หนันเกิมนำเสนอเมนูอย่างที่บอกครับซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวครับ อร่อยครับมา อือ อืม กลิ่นหอมมากครับ อืม อืม อืมนี่ครับ อืม นุ่มนุ่ม อืม รสชาติจะมีความหวานนะครับเผ็ดอ่อนๆนะครับ อืมแล้วก็เนื้อหมูนุ่มมาก ซื้อมาย่างเป็นแผ่นๆแบบนี้ เด็ดมากๆครับ ลองชิมลองชิมตรงนี้ เหมาะขนาด อืม วันนี้ผมมีผักผักสลัดด้วยนะครับ เป็นซูเปอร์ฟู้ดเหมือนกันนะครับ กินกับเนื้อหมูย่างบาร์บีคิวอร่อยมาก อืม เป็นเมนูที่ ทำไม่ยากครับ ทำง่ายๆนะครับแต่เป็นเมนูที่อร่อยมากๆนะครับเพราะว่า เนื้อตรงซี่โครงหมูตรงนี้นะครับมันจะมีความมันความนุ่มนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรครับกินแล้วมันกินได้เรื่อยๆเนาะไม่เบื่อไม่เบื่อ อืม ก็ ทั้งหมดเนี่ยนะครับสามชิ้นเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณโลครึ่งครับโลครึ่ง อืม แต่ถ้าเวลาเราย่างเนี่ยต้องเอาเกรียมๆ โคตรดีครับท่านผู้ชม นี่ครับแบบนี้ครับนะ ซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิว ง่ายๆครับปาดง่ายๆ อื อืมเนื้อดีครับเนื้อดี บอกได้คำเดียวว่าใครไม่เคยกินเนี่ยพลาดสุดๆเห็นแล้วต้องลองทำตามครับ ซื้อมาทำเอง ได้เยอะ ผมเคยไปซื้อชิมอยู่ร้านหนึ่ง อร่อยเหมือนกันครับ อร่อยมากๆเหมือนกัน แต่แค่ชิ้นเดียวแบบนี้ครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพอใช้ได้นะครับ แต่พูดถึงคุณภาพแล้วก็ความอร่อยก็คุ้มครับ คุ้มนะ แต่อยากให้ลองทำเองครับ ผมซื้อมาสามโล เอ่อ โลครึ่งเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนิดๆนะครับ แต่รับรองว่ากินอิ่มแน่นอนนะครับ ใครที่อยากลองลองทำดูนะครับ กลับไปย้อนดูที่คลิปวิดีโอแบบละเอียดเลยนะครับ คลิป หมู ย่างหมูบาร์บีคิวนะครับ ของผมเองนะครับ ของพี่หนังเกิ้มเอง มีรายละเอียดให้ดูเต็มเลยครับ สามารถทำตามได้เลยครับ ซี่โครงเน้นๆ ซี่โครงเน้นๆครับเพื่อนๆ อร่อย มาครับ ทานด้วยกัน อร่อยมาก วันนี้กินแบบสะใจเลยครับ เยอะ แล้วก็ไม่มีใครแย่งแล้ว เพราะว่า แม่บ้านกับลูกกินอิ่มเรียบร้อย นี่คืออาณาจักรของพี่หนานเกิ้ง <laughs> วันนี้ข้าวเหนียวไม่ต้อง อร่อยผุดผุด รสชาติมีความหวาน ความมัน ความหอม แล้วมีความกรอบด้วยนะครับ อืม อร่อยมาก อืม อืม โคตรดี ต้องเอาให้หมด ไม่หมดไม่เลิก ใครที่สนใจก็ หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ เขียนมาใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ หรือไม่งั้นก็เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ที่ผมทำให้ ว่าขั้นตอนการทำแบบง่ายๆนะครับ อร่อยคุ้มค่า เด็ดมาก ใครที่กำลังหิวข้าวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เชื่อว่าต้องมีการนินทากันแน่ๆ เนี่ยครับ เนื้อตรงร่องซี่โครงจะมีเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อที่อร่อย มันเปื่อยครับ กินง่าย กินอร่อย เนี่ยครับ ตรงนี้จะกรอบๆ ตรงหนังตรงนี้จะกรอบๆ กองเป็นพนึนทนทึก อร่อย ตอนนี้พี่หนังเกิ้มทำ <coughs> เพจเอาไว้นะครับ เฮือนมงคล Channel นะครับ ใครที่ดูแล้วก็เข้าไปกดติดตามได้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่หนังเกิ้มด้วยนะครับ ก็จะลงรูปภาพบ้างลง สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตามที่ได้ไปเป็นคลิปที่ไม่ได้ที่อาจจะไม่ไม่มีอยู่ในในคลิปวิดีโอนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ อร่อยฟิน เนื้อมันเยอะมากเลยนะครับ เห็นว่ามันเป็นกระดูกกระดูกในเนื้อเนื้อที่มันอยู่ในช่องระหว่างซี่โครงเนี่ยเยอะมากนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด <laughs> กลับมาอีกแล้ว ปวดหัวอีกแล้วครับพี่น้อง อืม นะครับเดี๋ยวก็เราจะพอกันแค่นี้ก่อนนะครับผมก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ กินไปแบบไม่หยุดยั้งนะนะครับ กินไปเรื่อยๆนะก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องเฮือนมงคล Channel ด้วยนะครับ ในรายการอยู่ดีกินหวานใน อี พี ที่มีชื่อว่า กินดีกินล้ำนะครับ อ่า ปี้หนานเกิบขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนักๆครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ว่าจะเป็นเมนูอะหยัง จะมากินอะหยัง แล้วก็รสชาติจะเป็นจะไดนะครับ เอาละครับ ต้องลาไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวกินกันไปยาวๆเนาะนะครับ ก็เพื่อนๆก็ถ้าใครหิวลองทำดูครับ อร่อยแน่นอนครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ